สาวใช้สิทธิ์คนละครึ่งสั่งกับข้าว ถึงบ้านต้องตกใจแรง เป็นอีกภาพเหตุการณ์ที่ทำเอาผู้โพสต์และชาวเน็ตตกใจอย่างมาก เนื่องจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ภาพกับข้าวที่ลูกค้ารายหนึ่งได้สั่งมาจากร้านอาหารตามสั่งร้านหนึ่ง ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง แต่งานนี้ไม่แน่ใจว่าคนละครึ่งไปถึงผลิตภัณฑ์ด้วยหรือไม่ โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก อาภรณ์ทูแป้นได้โพสต์ภาพดังกล่าวพร้อมทั้งลงรายละเอียดเอาไว้ว่า วันที่ สามสิบ มีนาคม หกสี่ ได้ไปส่งยายหาหมอที่คลินิกหมอประเสริฐเชียงราย ข้างๆคลินิกมีร้านขายอาหารตามสั่ง หันไปถามยายว่า ยายมีกับข้าวเย็นยัง ยายบอกว่ายัง ก็เลยสั่งกับข้าวให้ยาย ปรากฏออกมาตามภาพที่เห็น ลืมบอกไปสั่งกับข้าวห้าอย่าง โดยจ่ายโครงการคนละครึ่งของยาย นอกจากนี้ลูกค้ารายดังกล่าวยังได้ให้รายละเอียดอีกว่า กับข้าวที่เธอได้สั่งไปมีทั้งหมดห้ารายการได้แก่ หนึ่ง ยำวุ้นเส้น ห้าสิบ บาท สอง ยำมาม่า ห้าสิบ บาท สาม ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้า เจ็ดสิบ บาท สี่ ผัดคะน้าหมูกรอบ เจ็ดสิบ บาท ห้า หมูกรอบผัดพริกเผา เจ็ดสิบ บาท รวมจ่าย สามร้อยสิบ บาท แต่ที่คาใจคือรายการที่ห้า ตามภาพที่ให้ดู ไม่ทราบว่าถ้าสั่งอาหารรายการเดียวคือรายการที่ห้า ลูกค้าจะคุ้มค่าเงิน เจ็ดสิบ บาทไหม แล้วจะอิ่มท้องหรือเปล่า อยากทราบว่าเป็นเพราะโครงการหรือว่าเป็นปกติของร้านค้า ตอนอยู่ที่ร้านก็ไม่ได้ดูกับข้าวที่อยู่ในถุง พอมาเห็นที่บ้านโอ้โหตกใจเลยค่ะ สั่งเฉพาะกับข้าวไม่ได้ราดข้าว กับข้าวยุคซีวี หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ทำให้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ